Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรุ่งรัศมีอ่อนหวานนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่โรงพยาบาลภาชีนะคะรับผิดชอบเกี่ยวกับคลินิกโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อนะคะวันนี้อยากมาสัมภาษณ์คุณลุงพันธ์ซึ่งเป็นต้นแบบในการดูแลตนเองเกี่ยวกับคนไข้อยู่เบาหวานในระยะสงบค่ะ
คุณสราวุธจารุบัตรผู้นำ
คิดว่าลุงพันธ์มีความคิดเห็นยังไงที่เกี่ยวกับเบาหวานที่คุณลุงพันธ์เริ่มเป็น
ตอนแรกก็รู้สึกตกใจมากๆนะครับที่คุณหมอแจ้งว่าเป็นเบาหวานนะครับ ที่คุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้ความรู้นะครับ ก็กลับไปที่บ้านนะครับ ก็เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับคือเริ่มดูแลเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็การกำจัดภาวะความเครียดนะครับ ก็ ทำให้นะครับรู้แนวทางในการดูแลตัวเอง แล้วก็เรื่องการประพฤติปฏิบัติมากขึ้นครับ
การปรับพฤติกรรมของคุณลุงทำไงที่ปรับพฤติกรรมปัจจุบันนี้
ก็เริ่มตั้งแต่กลับไปที่บ้านนะครับ ก็บอกภรรยาก่อนว่าเราป่วยเป็นเบาหวานนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยบอกว่าหมอให้ดูแลเรื่องอาหารนะครับ ให้งดอาหารหวานมันแล้วก็เค็มนะครับ แล้วก็หมอบอกว่าให้ออกกำลังกายนะครับ ก็อย่างน้อยนะครับ3 ถึง 5 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็สัปดาห์ละ 30 นาทีนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือดูแลเรื่องการนอนพักผ่อนนะครับ ก็ประมาณ6 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ แล้วก็หมอบอกว่าไม่ให้เครียดเราก็ไม่เครียดนะครับ
ทุกวันเครียดไหมคะ
ครับ
เครียดไหม
ก็มีเรื่องเครียดบ้างนะครับ แต่ก็มีโชคดีที่คุณหมอแนะนำเทคนิคเรื่องการจัดการกับความเครียดนะครับ ก็ถ้าเราเครียดเรื่องครอบครัวก็คุยกับภรรยาคุยกับลูกนะครับ ถ้าเราเครียดเรื่องที่ทำงานเราก็คุยกับเพื่อน
แล้วคิดว่าการอยู่ในโครงการเบาหวานในระยะสงบเนี่ยคุณลุงคิดว่าดีไหม
เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ที่ทางโรงพยาบาลและก็ทางคุณหมอและคุณพยาบาลนะครับ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับ อย่างน้อยก็คือ ได้จัดบุคลากรที่มีความรู้นะครับ มาดูแลคนป่วยโดยตรงนะครับ ซึ่งก็ทำให้คนป่วยรู้สึกอบอุ่นใจนะครับ และก็รู้สึกมั่นใจนะครับในการดูแลตัวเองมากขึ้น
แล้วตอนนี้คุณลุงทานยาคุณลุงทานยาเป็นยังไงลดลงหรือเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้หยุดตอนนี้เริ่มทานยาลดลงนะครับ เพราะว่าเห็นหมอบอกว่าถ้าเราควบคุมน้ำตาลได้นะครับ ก็จะให้หยุดยาเบาหวานนะครับ แล้วก็ให้ดูแลตัวเองตามที่คุณหมอแนะนำครับ
ดีมากเลยคุณลุงพันธ์ถือว่าเป็นต้นแบบในการดูแลตนเองนะคะอยู่ในโครงการเบาหวานในระยะสงบคิดว่าต่อไปนี้ลุงพันธ์จะไปเผยแพร่ให้บุคคลที่รู้จักไหมคะ
ก็เผยแพร่แน่นอนครับ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับคนไข้เบาหวานที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วถ้าเราดูแลตัวเองได้นะครับเราก็จะ ลดการกินยานะครับลดการพึ่งพานะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ อยากเป็นกำลังใจให้
คุณลุงพันธ์มากเลยนะคะ ที่มาให้ประสบการณ์ในการดำรงชีวิตเกี่ยวกับการดูแลเบาหวานในระยะสงบนะคะ ก็เบาหวานในระยะสงบนะคะเป็นโครงการที่ดีนะคะของในกระทรวงสาธารณสุขหรือเขตสุขภาพที่4ของเรานะคะ การดูแลตนเองการปรับพฤติกรรมนะคะ หรือการลดภาวะเสี่ยงก็ทำให้เราดีขึ้นเบาหวานดีแล้วก็ประหยัดนะคะ